สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีร้านยำแซ่บๆมาแนะนำนะครับพิกัดหน้าโรงพยาบาลบุรีรัมย์ข้างโลตัสครับ ร้านยำร้านนี้เด็ดมากครับ มีเมี่ยงกับยำนะครับ เราก็จะมาดูอันนี้เมี่ยงรวมครับ เมี่ยงรวมเราจะมีกุ้ง มีหอยแครง จะใส่หอยแครงเข้าไปครับ แล้วก็ตามด้วยสามชั้นนะครับสามชั้นนี้เนื้อนุ่มมากครับ เราใช้เวลาต้ม 2-3 ชั่วโมงได้ครับ อันนี้จะเป็นยำรวมของเราครับ เราจะใส่น้ำปลาร้าเข้าไปครับ แล้วตามด้วยเครื่องเคียงหอมแขกใบโอใบเลื่อย แครอท เราคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ แล้วเราก็จัดใส่กล่อง กล่องก็จะประมาณนี้ครับ เหมาะกิน 2-3 คนได้ครับ บอกเลยว่ารสจัดจ้านมากครับ